ผมจากบริษัทวรวุฒิไฮดรอลิกจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับแม่แรงดึงดันนะครับ สำหรับดัดหัวเก๋งดัดรถกระบะนะครับ ได้หมดนะครับ ก็โครงสร้างทั้งหมดนะครับ ก็จะมีชุด สายไฮดรอลิกทั้งหมด 3 เส้นนะครับ มีกระบอกทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็มีเกจวัดน้ำมันนะครับ โครงสร้างทั้งหมดนะครับ ชุดนี้แกนโตทั้งหมด 50 มิลนะครับ ทั้ง 3 กระบอกนะครับ ระบบการทำงานมือโยกนะครับ เรามาอธิบายการทำงานนะครับ ก็จะมีชุดคทานะครับ ถ้าเราจะยิงเราก็ล็อกคทานะครับ แล้วก็ เราจะยิงตัวที่ 1นะครับ เราก็เปิดวาล์วตัวที่ 1 อันนี้จะเป็นโยกหนักก่อนนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือแกนตัวยาวนะครับ โอเค เราปิด ชุดวาล์วตัวที่ 1 นะครับ เราจะโยกชุดตัวที่ 2 ครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็โยกครับ นี่ก็บอกเดียวที่ 2นะครับกำลังทำงานนะครับ อันนี้เราจะมาปิดวาล์วตัวที่ 2 นะครับ เราจะโยกชุด ตัวตะขอนะครับ เปิดชุดนี้นะครับ โยกนะครับ ก็ทำงานนะครับ เราจะดึงกลับนะครับ ก็ไปที่ control คันโยกนะครับ แล้วก็โยกกลับนะครับ ก็จะดึงกลับนะครับ แต่ถ้า2กระบอก2ชุดนี้จะดันกลับด้วยน้ำหนักนะครับ ครับผม นี่คือการทำงานนะครับ ชุดโครงสร้างทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ